ฝนตกอ่ะเหยียบเยอะไม่ได้ เปลี่ยนเกียร์มีเสียงตดแบบพรึบด้วยนะฮะ อพอแค่นี้ก่อนแล้วกันในคลิปอาจจะไม่ได้ยินนะฮะ สวัสดีครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับคันนี้เป็น BENZ W สองศูนย์เจ็ด นะครับ E Coupe E Coupe นะฮะคันนี้มาจัดชุดท่อ Euro Art ดาวไปซิ่ง Euro Art มี cat นะครับอันนี้เดินท่อนกลางใหม่งานสแตนเลส ซี เอ็น ซี เกรดนะครับคันนี้ เตรียมตัวจูน stage สองได้นะครับคันนี้ สำหรับ BENZ W สองศูนย์เจ็ด นะฮะหรือ Benz ทุกรุ่นอยากจะมาอัปเกรดท่อไอเสียนะฮะให้อัตราเร่งแรงขึ้นหรือว่า เอ่อให้วิ่งขึ้นกว่าเดิมหรือเสียงดุดันขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยนะครับขอบคุณมากเลยครับสุดรับหญิงทองหล่อขอบคุณครับ